จงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา จะใช้แบบไหนเหรอ แล้วถ้าสมมติครูบอกว่า ตัดนี่ไง แล้วเอาไอ้ตรงส่วนเนี้ย ไปแปะตรงนี้ไง ครูก็ถามคำหนึ่งแล้วมั่นใจได้ไงตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย มันพอดีกัน เรื่องไหมเพราะตรงนี้เขาไม่ได้กำหนดความยาวมันเท่าไหร่ ตรงไอ้หนึ่งเซนนี้แค่ตรงนี้นะ นี่คือหนึ่งเซนแต่ตรงนี้ไม่รู้ความยาวไงเขาไม่ได้บอกตรงนี้ความยาวเท่าไหร่ตรงนี้ความยาวเท่าไหร่ไม่รู้มันอาจจะตัดมาแล้วเกินก็ได้ ถูกป่ะ อ่า ให้ดูอย่างนี้ คืออันนี้จะเป็นการประยุกต์เรื่องการเลื่อนนะ เนี่ยก็ส่วนตรงนี้แหละ อ่าโอเค ครูเลื่อนมาทั้งแผงเลย เลื่อน โอ้เขาให้ ครูมั่นใจได้ไงเมื่อกี้ครูบอกเองอะว่าตรงเนี้ย มันจะรู้ได้ไงว่าเท่ากับนี้ให้ดูนี้ ให้ดูตัวข้างล่างความยาวข้างล่างสุดอะ ทั้งแถบตรงนี้มันห้าเซนถูกป่ะ ถ้าทั้งแถบตรงนี้มันห้าเซนก็คือความยาวของไอ้ตรงสีม่วงเนี่ย มันเท่ากับห้าเซนข้างบนนะแสดงว่าคือถ้ามันเลื่อนเข้าหากันมันจะความยาวเท่ากันไง ครูก็เลื่อนเลยโป๊ะเขาให้ พอเลื่อนเลยโป๊ะเขาให้มันกลายเป็นรูปอะไรล่ะ รวมกับข้างบนตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาอยู่ พอเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาแล้ว ความยาวตรงนี้ห้า ความยาวตรงนี้สอง ความยาวตรงนี้ จากขวามือที่มันโดนบังไปแล้วความยาวตรงนี้คือหนึ่ง แล้วก็ความยาวตรงนี้ทั้งหมดคือสาม นี่คือกว้าง กว้างสามยาวห้า พื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวเท่ากับสามคูณห้าก็เท่ากับสิบห้า ตารางเซนติเมตร อันนี้เบสิกเลยโอเคอันนี้ผ่านไปอันนี้เจอมานานนมแล้วเนาะ อ่ะนี้มาดูอันอื่นข้างๆกัน ก็ไม่ยากนี่ครูก็คิดพื้นที่แต่ละอันมาพื้นที่ตรงนี้มาพื้นที่ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาแล้วก็บวกกันสี่ส่วนไงก็ถามกลับคืนนะตรงนี้ยาวเท่าไหร่ ไม่รู้ อันนี้ยาวเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ทั้งบนอ่ะอันนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อันนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถูกป่ะ จะคิดแบบไหนมันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เขาให้มา ข้อมูลที่ให้มาแต่ละส่วนนี้ไม่รู้ แรงเงาแต่ละส่วนไม่รู้ทำไงใช้ความรู้เรื่องการเลื่อน เลื่อนอะไรเหรอครู ก็เขาสนใจอะไรอ่ะก็เขาสนใจส่วนที่แรงเงาดูป่ะครูก็เอาแรงเงานั้นแหละเลื่อนเข้าหากันเลย ก็เขาให้ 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 มันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปเดียวแหละถูกไหมแต่ปัญหาคือถ้าเราเลื่อนไอ้ตรงสีเทาลงมาข้างล่าง เราเลื่อนตรงแรงเงามาอยู่ตรงนี้ถูกป่ะแรงเงาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แรงเงาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ถูกป่ะไอ้พื้นที่ตรงอื่นน่ะมันก็จะไปกลายเป็นสีขาว พื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีขาว พื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีขาว มันจะเป็นรูปนี้ถูกไหม อ่า แล้วก็พื้นที่สีขาวตอนแรกอ่ะมันมันมันความกว้างเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะ เอาตรงนี้ออกไป ตรงนี้คือความกว้างของพื้นที่สีขาว ตรงนี้คือความกว้างของพื้นที่สีขาว ซึ่งพอส่วนที่เป็นสีขาวมันขยับไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือสอง ตรงนี้มันก็คือสอง ก็เราก็เลยรู้ว่าไอ้ตัว สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ทั้งหมดตรงเนี้ยแปด จากข้างบนสุดลงมาล่างสุดเนี่ยแปดแต่เราไม่เอาตรงพื้นที่สีขาวเราจะตรงพื้นที่ที่แรงเงาฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเหลือหก จากข้างหน้าสุดไปข้างหลังสุดเนี่ยมันคือสิบ แต่เราสนใจพื้นที่ที่แรงเงาตรงสีขาวเราไม่สนใจมันก็ต้องห่างไปสองห่างไปสองตรงนี้เหลือแปด นี่คือการประยุกต์การเลื่อนเลื่อนเพื่อให้มันเป็นรูปเลยค่ะอันนี้ที่มันคิดง่ายปรากฏมันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่ก็คือกว้างคูณยาว กว้างหก ยาวแปด หกแปดสี่สิบแปด ตารางเท่าไหร่ไม่มีกำกับก็เรียกว่าเป็นตารางหน่วย อย่างเงี้ย โอเค อย่างเงี้ยมันคือการหาพื้นที่นั่นแหละ ดังนั้นส่วนที่หนึ่งตรงเนี้ย ครูก็เลื่อน ขยับมาทางซ้ายเนี่ย ตรงนี้นะ ถ้าขยับมาทางซ้ายเนี่ยมันจะลงล็อกกับตรงนี้พอดีเลย มันก็จะกลายเป็น พื้นที่ที่แรงเงาที่เป็นรูป รูปสี่เหลี่ยม ส่วนที่หนึ่งเลื่อนมาปิดตรงนี้มันก็จะเป็นรูปแรงเงาเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆตรงนี้ก็เหมือนกันส่วนที่สองเนี่ย เลื่อนมาทางขวามือมันจะลงล็อกตรงนี้พอดีเลย พอลงล็อกตรงนี้พอดีเลยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเป็นแรงเงาสีเทาถูกปะเออแล้วมันก็จะกลายเป็นแรงเงา แบบนี้ อืม เสร็จแล้วในการคิดตรงนี้นะจะคิดเป็นพื้นที่แบบง่ายๆก็ได้ว่าอ๋อตรงทั้งหมดตรงนี้มันสองถูกปะฉะนั้นด้านนี้มันก็คือหนึ่ง ด้านนี้มันก็คือหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็คือ พื้นที่ส่วนนี้ก็คือหนึ่งตารางหน่วย อันนี้ก็จะเหมือนกันข้างบนข้างล่างมันคือสองใช่ไหมตรงนี้ก็คือครึ่งของสองก็คือหนึ่ง ซ้ายไปขวามันก็คือสองนี่ก็ครึ่งหนึ่งอันนี้ก็คือหนึ่ง คูณกันก็นี่คือหนึ่งตารางหน่วย ฉะนั้นพื้นที่แลเงาก็คือหนึ่งกับหนึ่งบวกกัน ก็กลายเป็นสองตารางหน่วย แบบนี้ก็ได้หรือ พื้นที่ แลเงา จะเท่ากับเหมือนเศษส่วนนะมีกี่ช่องมีสองช่องก็คือเศษสองส่วนทั้งหมดจากสี่ช่องเศษสองส่วนสี่ ของ พื้นที่ ทั้งหมด นี่ เศษสองส่วนสี่คือเศษหนึ่งสอง พื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ทั้งหมดก็คือ ด้านคูณด้าน สองคูณสอง นี่แล้วก็ตัดตัดออกมาเป็นสอง ตารางหมด แบบนี้โอเค ข้อ รูปนี้นะ มุมนี้นะมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ครูจะเลื่อน ไปแปะไว้ตรงนี้ จะพอดีเลย รูปเนี้ยเลื่อนไปแปะไว้ตรงนี้ ฉะนั้นมันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยๆ โอเค ส่วนมุมตรงเนี้ยครูก็จะเลื่อนไปแปะไว้ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว สวยอยู่แล้ว แล้วครูก็จะเลื่อน ไอ้รูปโค้งๆเนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้ นี่เลื่อนมาไว้ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ ไอ้ตรงที่เลื่อนตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะก็เป็นสีขาวไปอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีมันจะไปรวมอยู่กับพรรคพวกอยู่ตรงเนี้ย ว่าจะเป็น มีกี่ช่อง หนึ่งสองสามสี่มีสี่ช่อง มองเป็นเศษส่วนนะ พื้นที่ก็กับเศษสี่ ส่วน เก้า ของพื้นที่ ทั้งหมด เศษสี่ส่วนเก้าพื้นที่ทั้งหมดก็คือ สี่เหลี่ยมจุดหลัก สามคูณสามด้านคูณด้าน ก็คือเศษสี่ส่วนเก้าคูณกับเก้า ก็คือสี่ ตารางเศษ นี่คือการประยุกต์ในการใช้การหาพื้นที่เนี่ยจะเป็นประมาณอย่างเงี้ย